โอ้ย เต็มหน้าจอซ้ำจอนี่ โอ้ งามคักงามคักเห็ดเห็ดเอ้ โอ้ยหมานอีกละหมานหมานหมาน ข่อยจังแม่นหมานเห็ด วันนี้ได้เห็ดขม <laughs> เห็ดกระถินพี่น้องมันเป็นเห็ดยูคาเด้อเห็ดกระถิน ได้ย้ำหนึ่ง อืม พี่น้อง ว่าแม่นข่อยสิบ้าอีดีละบ่นี่คุณน่ะ เช้ามากก็เก็บเห็ด ค่ำมากก็เก็บเห็ดพี่น้องเบิ่งแน่โอ้ยเต็มตาเต็มตาคุณน่ะ อาดหลายคักหลายแน่พี่น้อง เห็ดละโงกออกอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ สองไข่ ออกเน่าถิ่มเมื่อจะแตกบ่ได้มาเบิ่งพี่น้อง เหลืออยู่สองไข่นี่พี่น้องเอ้ย สิไปเติมกันไม่หยังล่ะนี่ วันนี้ได้เห็ดละโงกจ้าสองดอกสวยๆ <laughs> พี่น้องว่าสองเท่านี่บ้าเห็ด เช้าก็เห็ดแลงก็เห็ด นอนยามคืนก็ยังฝันเห็นเห็ดพี่น้อง บ้าบ้าโพดบ้าเห็ด <laughs> จ้าพี่น้องจักเห็ดหยังนี่ ออกสีแดงๆพี่น้องแต่ดอกคือเห็ดปวกมันแม่นเห็ดปวกบ่เนาะพี่น้องพออยู่สองหมู่ สวยสวยดีล่ะดอกงามงามงามพี่หมู่หนึ่งพี่น้องพี่น้อง นี่ ไปหูบอกแน่ว่าเห็ดหยังแม่นเห็ดปวกบ่จ้า อ่าเขาว่าคนหมานพี่น้อง เห็ดไข่เด้อพี่น้องนี่ หลายๆดอกอยู่มีหลายดอกอยู่พี่น้องพี่นะสิพามาเบิ่งเด้อพี่น้อง อ้อมโพ้นอยู่นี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 ่ดอกหนึ่งนั่นดอกหนึ่ง พี่จุ้ม ไข่ก็มีพี่น้องนี่นี่นี่ นี่ เห็ดไข่จ้ามือนี่พี่น้องเบิ่งไปตลาดกันยังหมานี่ไข่หนึ่งพี่น้อง นี่ไข่มันก็มีเด้อนี่ นะพี่น้อง <laughs> คนสิหมานเนาะพี่น้องเนาะ ไปตลาดกันยังหมานอยู่ข้างทางเด้พี่น้องนี่ เห็ดไข่เห็ดไข่ เอาถุงมาได้ถุงหรือยังนี่ ไปตลาดก็ได้แนวกินข้างทางเด้อพี่น้องพ่อเห็ดนี่ค่ะพี่น้อง ยามเห็ดออกหม่องไหนก็แต่มีเห็ดพี่น้องเอ้ยกินได้หมดเลยนี่เห็ดเขาไข่เด้อพี่น้องป่นแซ่บ เห็ดไข่จ้าอู้ดอกสวยกำลังพอดีเลย เก็บเห็ดเก็บเห็ดนี่โอ้ คนหมาน ไปได้ก็พอแต่เห็ด คนหาเห็ด ไข่นี่แห่งงามพี่น้องสะออนบ่นี่ เอ้ยไข่นี่สวยมากเลยพี่น้องหมานหมานจ้าหมานหมาน อืมเอออันนี้ตีนมันออกนั่น เก็บเอาใส่ถุงนู่นสองดอก อืมหมานอีหลีพี่น้อง มันออกเมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่เลยบ่ได้มาพอดีเลย หารอบรอบพอปนจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พอดอกเดียว คือว่ามีหมู มื้อนี้เฮ้ย คือกล้าอยู่ผู้เดียวบ่ย่านผีหลอกบ่นี่ โอ้ เป็นสาวเป็นนางก็จะกล้าอยู่ผู้เดียว งามงามอีกแล้วพี่น้องอุ้ยจ้ะ เกือบเน่าแล้วโอ้นี่เน่าบ่นี่ ป๊าด เช้ามาก็มีแต่เห็ดเห็ดเห็ดอู้ยนี่ไข่มันพี่น้อง เห็ดปวกตาด เก็บเห็ดเก็บเห็ดอีกละ เห็ดพี่น้องพี่น้องเอ้ยหลายดอกอยู่นี่แกงหนึ่งคนด้วยนี่ อืม นี่โผล่ขึ้นมาได้ยังไงนี่ <laughs> คนมันเห็ดมันเห็ดดอกใหญ่พี่น้องเอ้ยเห็ดเห็ดเห็ดนี่อันนี้สองจุ่มนี่ออกใหม่เนาะ เก็บเห็ดจ้าเช้านี้